ตัวนี้เป็น KVM นะครับ เป็น KVM Extender เอาไว้ต่อขยายตัวควบคุมคีย์บอร์ดเมาส์จอให้ระยะทางไกลขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่เลยยังไม่ถูกใช้งานนะครับ อุปกรณ์มาครบกล่องนะครับ ก็จะมีกล่องนะมีกล่องของมัน แล้วก็มีตัวตัวส่ง มีตัวรับ มีอะแดปเตอร์สองตัวนะครับ แล้วก็มีตัวต่อคีย์บอร์ดเมาส์จอเข้ากับตัว พี ซี Server นะฮะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน ตัวนี้อ่า KVM Extender ตัวนี้คืออะไรนะฮะ ก็ต้องดูคู่มือการแนะนำของมันนี่ ตามด้านหลังนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะมีอยู่สองตัว มีตัวตัวที่อยู่ local นะครับ ก็คือตัวต้นทาง แล้วก็คือมีตัวที่อยู่ปลายปลายทางอีกตัวหนึ่ง เชื่อมสองตัวนี้ด้วยตัวสายสายแลนนะครับ ความยาวได้ ห้าร้อย ฟุตนะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ตามสเปคมันนี่ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนี่ก็คีย์บอร์ดเมาส์จอสามารถ control ตัวคอมพิวเตอร์ได้ทั้งฝั่ง local นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้คีย์บอร์ดเมาส์จอตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลากสายไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ก็สามารถใช้คีย์บอร์ดเมาส์จอในอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัว extender ตัวเพิ่มความยาวนะฮะ อย่างเช่นห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในห้อง แล้วก็อยากจะมีคน control อยู่ข้างนอกห้องก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของใหม่ ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ได้นะครับ ของใหม่เลย ของใหม่เลย นี่ดูสภาพนะครับ ยังไม่ถูกการใช้งาน ยี่ห้อ เอ เท็น นะครับ ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ได้ อุปกรณ์ครบกล่องนะครับ